หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สามบวกสามเป็นหก ห้าบวกห้า
โห
สี่บวกสี่เป็นแปด
เจ้า
ห้าบวกห้าเป็นสิบ
เย่แล้วถ้าห้าบวกสี่ล่ะคะลองดู
ห้าบวกสี่เป็นสิบ
ลองนับดูสิคะ
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
ถูกต้องค่ะแล้วหนึ่งบวกสองเป็นเท่าไหร่คะลองดู
หนึ่ง
หนึ่งบวกสองเป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่งบวกสองเป็นสอง
หนึ่งบวกกับสองค่ะอีกสองอีกนิ้วเป็นสอง
หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสองสองเป็น สาม สามบวกสามเป็นสี่
<laughs> รวนแล้ว
ไอ้ไอ้
เก่งมากค่ะพ่อรักลูกแล้วแค่นี้ค่ะเรียนจากใครมานะคะใครสอนนะคะลูก
พี่เมสซี่
พี่เมสซี่พี่เมสซี่คือใครคะ
คุณ ผู้ชาย
โอ้ ผู้ชายที่ไหน พี่เมสซี่คือใครคะ
พี่เมสซี่คือพี่เมสซี่
อ้าว
ก็พี่เมสซี่ไง
คือคนที่จับมือกันขึ้นบันไดเลื่อนนั้นใช่ไหม ใช่ไหมคะ ทำไมจับมือกันขึ้นบันไดเลื่อนคะ ขออนุญาตคุณพ่อหรือยัง จับมือกันน่ะขออนุญาตคุณพ่อหรือยัง
ยัง
ทำไมไม่ขออนุญาตคุณพ่อก่อนคะ
ก็หนูลืมไงคะ
ไหนหันหน้ามาคุยกับคุณพ่อก่อนค่ะ <laughs>